ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เรามาทำความเคารพท่านผอ.พัชรินทร์และคณะคุณครูพร้อมๆกันก่อนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูอุ้ยมีเนื้อเพลงนะคะ เพลงคุณธรรมให้เด็กๆฝึกร้องกันก่อน และจะมีท่าทางประกอบที่ง่ายมากๆ และทุกคนก็ทำได้แน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูเนื้อร้องกันก่อนเลยนะคะเนื้อร้องที่คุณครูจุดสีแดงๆนะคะ อ่ะเด็กๆพี่ๆนะคะ ร้องตามไปด้วยได้เลยนะคะ คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์ คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลาจริยธรรมคือการกระทำความดี เก่งมากลูก อ่ะ เดี๋ยวเราร้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะคะ ท่าทางประกอบง่ายมากๆเลย คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์ คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลาจริยธรรมคือการกระทำความดี เก่งมากลูก อ่ะ ทีนี้นะคะ วิธีการเต้นนะคะ ประกอบเพลงนะลูกนะ ง่ายมากๆเลย ให้ลูกตบด้านบน ตบมือด้านบน ตบมือด้านบนนะคะ ตบมือด้านบน แตะหัว แตะไหล่ แล้วก็ปรบมือด้าน ด้านหน้าเลยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เวียนขึ้นมา แตะไหล่ใหม่ แตะหัว แล้วก็ตบมือ โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอุ้ยนะคะ จะเปิดเพลง และให้เด็กๆนะคะ ทำตามท่าทางที่คุณครูทำนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย พร้อมหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้วนะ
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริย ธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความสำเร็จ จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จริยธรรมคือการกระทำความดี
อ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปดูกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ ว่าคุณครูอุ้ยและคุณครูมิ้วนะคะ มีเอ่อกิจกรรมนะคะ รายละเอียด แล้วก็เนื้อหาความรู้นะคะ อะไรให้เด็กๆบ้างวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ